ในยามค่ำคืน เหล่าแมวสองหางปรากฏกาย เนโกะมาตะ เป็นภูตแมวสองหางที่มักถูกพูดถึงบ่อยครั้งในสื่อต่างๆของญี่ปุ่น หลายๆคนอาจเคยคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้ว ถ้าดูจากลักษณะภายนอกแล้ว เนโกะมาตะจะมีความคล้ายกับบาเกะเนโกะในร่างแมวมากๆ จึงอาจจะต้องสังเกตที่หางให้ดีๆ ว่านี่คือบาเกะเนโกะหรือเนโกะมาตะกันแน่ ที่มาของเนโกะมาตะนั้น ในหลายๆความเชื่อจะคล้ายคลึงกับภูตแมวตนอื่นๆ คือการเป็นแมวที่มีอายุมาก แต่ก็มีความเชื่อว่าแมวที่จะเป็นเนโกะมาตะนั้น จริงๆแล้วคือแมวที่มีหางยาวที่สุดในพื้นที่นั้น แต่วันหนึ่งหางของแมวตัวนั้นก็แยกตัวออกจากกันกลายเป็นสองหาง และมีลูกไฟปรากฏขึ้น หรือไม่ก็เชื่อว่าเป็นแมวที่มีความแข็งแกร่งที่สุด จึงจะได้เป็นเนโกะมาตะ แต่ก็มีบางแหล่งกล่าวว่าสัตว์ตระกูลแมวทั้งหมดสามารถกลายเป็นเนโกะมาตะได้ แม้กระทั่งสัตว์ป่าอย่างเสือหรือสิงโตก็ตาม อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าแมวทุกตัวจะสามารถกลายเป็นเนโกะมาตะได้ แต่ต้องบรรลุเงื่อนไขในเรื่องของอายุที่ยืนยาวมากก่อน และเมื่อมันกลายร่างเป็นภูตผี หางของมันก็จะแยกออกจากกันกลายเป็นแมวที่มีสองหาง หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นเดินสองขา และพูดภาษามนุษย์ได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม เนโกะมาตะที่ทรงพลังและอันตรายที่สุด มักจะออกจากเมืองไปอาศัยอยู่ในภูเขา โดยมักแปลงร่างเป็นเสือหรือสิงในขณะที่เดินทอดน่องอยู่ในป่า ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้น จนมีขนาดหลายเมตร แถมพวกมันยังแข็งแกร่งมากพอที่จะล่าหมูป่า สุนัขจิ้งจอก หมี และมนุษย์กินเป็นอาหารได้อย่างง่ายดาย ความร้ายกาจของเนโกะมาตะ คือการที่เนโกะมาตะทุกตัวจะมุ่งร้ายต่อมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการล่ามนุษย์มากิน การกักตัวมนุษย์ หรือคืนชีพมนุษย์ให้มาเป็นทาสรับใช้ หรือการทำลายมนุษย์จำนวนมากด้วยพลังที่ตนเองมี สาเหตุที่เนโกะมาตะตั้งใจทำลายมนุษย์นั้น เป็นเพราะความเคียดแค้นเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ถูกเลี้ยงมาอย่างไม่เอาใจใส่ หรือถูกทำร้าย จึงได้เกิดเป็นแรงผลักดัน ทำให้เกิดความเคียดแค้น แม้บางตนอาจจะไม่ทำร้ายมนุษย์โดยตรง แต่ก็รวมตัวกันออกมาเล่นดนตรี ร้องเพลงเศร้า เพื่อพรรณนาถึงความทรมานที่มันเคยได้รับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของเนโกะมาตะนั้นก็สร้างข้อคิดให้กับผู้คนเช่นกัน ว่าเราควรใจดีและเอาใจใส่น้องแมวให้ดี ไม่ว่าเนโกะมาตะนั้นจะมีจริงหรือไม่ แต่แมวทุกตัวก็ล้วนมีชีวิตและจิตใจ อย่าให้น้องแมวต้องถูกทำร้ายหรือจากไปด้วยความโหดร้ายของมนุษย์อีกเลย